สวัสดีค่ะ Health Connect ค่ะ วันนี้พาไปดูกิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษากันนะคะสำหรับที่นี่นะคะอยู่ทางภาคเหนือแต่ว่าถือว่าการทำโครงการเนี่ยค่อนข้างเข้มแข็งมากทีเดียวนะคะ เริ่มจากการที่พวกเขาก็จะมีหลาย ๆ หน่วยงานมารวมกันนะคะแล้วก็ลงมติว่าจะมีมาตรการในการบังคับเกี่ยวกับเรื่องสุขภาวะอย่างไรบ้างนะคะ ถึงแม้ว่าคนที่ละเมิดมาตรการจะเป็นถึงระดับผู้นำหมู่บ้านนะคะก็ยังต้องอยู่ภายใต้การบังคับลงโทษของมาตรการเหล่านี้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการงดเหล้าเข้าพรรษาการดื่มแล้วขับ เป็นเรื่องที่เขาให้ความสำคัญมาก
ประชาชนมีสุขภาพดีขึ้น อุบัติเหตุลดลง เศรษฐกิจครัวเรือนดีขึ้น ช่วยลดจำนวนนักดื่ม ลดการเจ็บป่วยจากโรคที่มีสาเหตุจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ได้ สามารถสร้างครอบครัวต้นแบบในโรงเรียนและชุมชนได้ เจ็ดสิบสาม ครอบครัว จัดงานบุญงานศพปลอดเหล้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีผู้เข้าร่วมงดเหล้าเข้าพรรษาจำนวน สองพันหกสิบเก้า คน ผลสะท้อนจากการลดปัจจัยเสี่ยงของการนำพลังชุมชนมาขับเคลื่อน
ตำบลร่องเคาะ อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง ถือเป็นพื้นที่ต้นแบบของการนำพลังชุมชนมาปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและสร้างค่านิยมใหม่ของการลดละเลิกปัจจัยเสี่ยงต่อสุขภาพได้อย่างชัดเจน
โดยสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือ สสส ร่วมขับเคลื่อนงานงดเหล้าจังหวัดลำปางกับภาคีเครือข่ายมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อำเภอวังเหนือได้รับรางวัลอำเภอที่ไม่มีผู้บาดเจ็บจากอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่สงกรานต์จากคณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดลำปาง
สสสนะครับได้มีโอกาสทำงานร่วมกันนะครับกับอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปางนะครับแล้วก็ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับท้องถิ่นสสสเองเนี่ยก็ได้มีการส่งเสริมนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเรื่องของการงดเหล้าลดปัจจัยเสี่ยงในการที่ผ่านมานะครับของการสร้างมาตรการชุมชนเนี่ยได้ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างนะผมยกตัวอย่างเช่นหนึ่งงานบุญงานศพปลอดเหล้าที่นี่สามารถทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับหรือว่าร้านค้าสีขาวกว่าสามสิบร้านนั้นมีการเลิกขายน้ำเมาโดยเด็ดขาดนะรวมทั้งในส่วนของการงดขายในช่วงเข้าพรรษาด้วยนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีการบูรณาการในเรื่องการทำงานกับโรงเรียนต่างๆนะครับเรามีหลักสูตรบริการงดเหล้าและลดอุบัติเหตุในโรงเรียน และเรายังมีต้นแบบนะครับในโรงเรียนแล้วก็ชุมชนทั้งหมดเจ็ดสิบสามครอบครัวนะครับ และก็เทศกาลงดเหล้าเข้าพรรษาปีนี้เนี่ยสามารถที่จะขอให้ร่วมงดเหล้าเข้าพรรษาได้ถึง สองพันหกสิบเก้า คนอันนี้ก็คือสิ่งที่เป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นนะ
ซึ่งจุดแข็งของพื้นที่นี้คือความสามัคคีและการทำงานบูรณาการร่วมกันของหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง โดยดึงพลังชุมชนมาสร้างกลไกต่างๆ จนนำไปสู่การเปลี่ยนค่านิยมและพฤติกรรมการดื่มได้จริง
ในพื้นที่ของตำบลร่องเคาะเป็นพื้นที่ที่มีความเข้มแข็งนะครับมิติในเรื่องของการขับเคลื่อนในเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะในส่วนของอำเภอวังเหนือเรานะครับเราก็พยายามนะครับที่จะต่อยอดไปในตำบลอื่นๆนะเราพยายามที่จะใช้ร่องเคาะโมเดลเนี่ยเป็นแนวทางในการขับเคลื่อนนะครับในเรื่องของการรณรงค์ในเรื่องของการงดเหล้านะครับคือเริ่มต้นก็คือคงจะงดในเรื่องของเข้าพรรษาก่อนถ้าเราทำอย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะงานประเพณีหรืองานที่มีกิจกรรมสำคัญต่างๆนะครับตอนนี้ที่เราทำสำเร็จเลยก็คือในเรื่องของงานศพพอเราไม่เลี้ยงในเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยหนึ่งละเราลดในเรื่องของอุบัติเหตุลดได้ทั้งเรื่องของการสูญเสียนะครับคนวังเหนือเราเองแล้วก็ลดในเรื่องค่าใช้จ่ายของเจ้าของงานนะครับการขับเคลื่อนในเรื่องของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในพื้นที่อำเภอวังเหนือไม่ได้หยุดอยู่แค่วันนี้เรายังคงต้องขับเคลื่อนต่อไปนะครับในทุกส่วนราชการร่วมกับทางสสสนะครับ
ด้านองค์การบริหารส่วนตำบลร่องเคาะ ทำหน้าที่เป็นกลไกกลางในการกำหนดกติกาและนโยบายสาธารณะ โดยได้เปิดเวทีประชาคมหารือร่วมกับชาวบ้าน
คือช่วงแรกนี่ยากมากเพราะว่าหนึ่งที่นี่นะคะจะมีโรงเหล้าเขาว่าโรงเหล้าเถื่อนนะคะมากที่สุดและนักดื่มนี่ความเชื่อทางประเพณีคือมาตรการเหล่านี้เราเอาผู้คนที่ได้รับผลกระทบเนี่ยไปคุยในเวทีนะคะเราจะเห็นว่าการคืนข้อมูลของชาวบ้านเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สำคัญเรามีการสร้างกฎกติกาคือรัฐธรรมนูญตำบลขึ้นมาเรื่องเหล้าทุกภาคส่วนต้องมามีส่วนร่วมมาแลกเปลี่ยนวางเป็นกรอบแนวคิดมาสร้างเป็นกฎกติการ่วมกันนะคะก็สร้างนวัตกรรมโดยการที่ว่าบุคคลต้นแบบในการลดเหล้าร้านค้าสีขาวดังนั้นชุมชนต้องจัดการตนเองให้เข้มแข็งผู้นำท้องถิ่นท้องที่ก็มีความสำคัญในการดำเนินการอันนี้คือร่องเคาะโมเดลค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เป็นความสำเร็จก็คือมันบูรณาการกันระหว่างท้องที่และท้องถิ่นเป็นมาแยกกันนะครับระเบียบมันออกมาแล้วบังคับใช้กฎกติกาที่นี้ค่อนข้างเข้มข้นบละเว้นไผนะครับบ่ว่าผู้ใหญ่บ้านกำนันน่ะถ้าผิดกฎเนี่ยก็ต้องถูกปรับหมดก็เริ่มจากตัวเองก่อนนะครับก่อนที่จะมาสู่เรื่องของการงดเหล้าเนี่ยนะครับปอเองก็เป็นนักการเมืองจากที่กินเหล้าก็งดเหล้าเลยโดยบ่ต้องมีครั้งที่หนึ่งที่สองที่สามแล้วก็หลังจากนั้นสสสก็เอาประเด็นงดเหล้าไปขยายทั่วประเทศหลังจากงดเหล้าในงานศพเนี่ยปอก็ไปสู่ประเด็นอื่นนะครับก็คืองดเหล้าในงานบุญประเพณีแล้วก็ในขณะนั้นก็ทำเรื่องงดเหล้าเข้าพรรษาไปตัวนะครับแต่ว่าวันนี้ปอก็มีต้นแบบในการทำงานงดเหล้าของปอก็คือสามารถจัดตั้งชมรมคนลดละเลิกเหล้าได้เนี่ยสิบชมรมนะครับสิบตำบล
พื้นที่ตำบลร่องเคาะ ตัวอย่างการสร้างบรรทัดฐานใหม่ที่ทำให้การงดเหล้าไม่ใช่เรื่องส่วนบุคคล แต่เป็นส่วนหนึ่งที่ชุมชนต้องร่วมกันแก้ไขปัญหา ซึ่งถือเป็นมาตรการชุมชนที่ทุกคนร่วมกันยอมรับและปฏิบัติ เพื่อการสร้างสังคมที่เข้มแข็งและปลอดภัยจากปัจจัยเสี่ยงต่อสุขภาพอย่างยั่งยืน
ที่นี่นะคะนอกจากว่าเป็นการงดเหล้าเข้าพรรษาแล้ว งานศพก็ปลอดเหล้านะคะ การสร้างค่านิยมว่างานบุญงานประเพณีต่างๆ ต้องไม่มีแอลกอฮอล์ถือว่าทำได้เข้มแข็งมากๆ ซึ่งก็รวมไปถึงมาตรการในการสร้างสุขภาวะที่ดีในทุกๆเรื่องด้วยนะคะ ตัวอย่างนี้ต้องตามไปดูนะคะที่จังหวัดลำปางค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้ากับ Health Connect ค่ะ